ถึงแล้วครับท่านผู้ชม วัดทองนพคุณนะครับ ถนนสมเด็จเจ้าพระยาสิบเจ็ดนะครับ อยู่ด้านในนี้นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ วัดนี้ดังเพราะว่าฟ่านปิงปิงเขามา มาที่นี่นะครับ เขามาถ่ายตรง ที่จะพาไปดูเนี่ยนะครับ ทีนี้ก็เลยว่าจะมาตามรอยเพราะว่า เออ เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะชื่อดังของของจีนเนาะเราก็มาตามรอย เดี๋ยวพาไปดูรูปนะครับ เนี่ยเป็นรูปฟ่านปิงปิงที่เขามาเที่ยว มาเที่ยวที่วัดนี้นะครับ เนี่ยครับ ฟ่านปิงปิง ดาราจีนนะ ดาราจีนชื่อเสียงโด่งดังนะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็ก็ไม่ไกลมากนะอยู่ ไอคอนสยามแถวๆไอคอนสยามเดินมาประมาณนิดนึงก็จะถึง อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลตากสินเนาะคลองสาน เนี่ยท่านผู้ชม วัดนี้ดังเพราะว่าฟ่านปิงปิงนะ อันนี้ก็จะเป็น ประตูทางเข้าโบสถ์เนาะ โบสถ์หรือวิหาร เอาโบสถ์แล้วกันเนี่ยประตูทางเข้านะเขาจะเป็น เป็นชฎาหรือหรือว่าเป็นมงกุฎเนาะ เนี่ยครับท่านผู้ชม คือคือทางเข้าจะไม่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาก็คือ ก็จะแบบว่าแปลกๆอ่ะ ก็จะเป็นโบสถ์ทางเข้านี่จะเป็น ชฎาเนาะ แล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งก็คือที่ที่มีความสำคัญก็คือที่จะพาไปดูก็คือตรง ตรงด้านข้างจะเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะพัดยศ เป็นพัด เป็นพัดของเอ่อ ของพระนะครับเขาเรียกว่าพัดยศเนาะเดี๋ยวพาไปดู เรียกพัดยศ ตาลปัตรพัดยศท่านผู้ชม เนี่ยครับ นี่จะเป็น ตรงที่ คนนิยมมาถ่ายรูปกันก็จะเป็นบริเวณนี้ เป็นพัดยศเนาะตรงนี้เนาะ จะมาถ่ายรูปตรงนี้ นี่ก็จะเป็นชฎา เป็นชฎาตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เป็นลงรักปิดทองนะ ลงรักปิดทอง อันนี้เป็นประตูเอ่อเป็นหน้าต่างนะท่านผู้ชมเป็นหน้าต่าง ที่ที่เขานิยมมาถ่ายรูปกันก็จะประมาณบริเวณนี้แหละ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนรูปชฎาชฎามงกุฎเนาะ มงกุฎชฎานั่นเอง สวยงามไหมท่านผู้ชม ฟ่านปิงปิงนะ ก็คือฟ่านปิงปิงมาถ่ายตรงนี้ มันก็เลยกลายเป็นกระแสว่า ไม่มาไม่ได้ <laughs> มันต้องมา ไม่มาไม่ได้ เดี๋ยวจะพาท่านดู ตรงนี้นะครับ เป็นโบสถ์นะท่านผู้ชม ก็จะมีช่อฟ้าเนาะ ช่อฟ้าสีสีจะเอ่อจะแปลกๆนิดนึงที่อื่นจะเป็นสีทองที่นี่จะเป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวพอดูดูด้านนอกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าไปดูด้านใน นี่ครับ อันนี้เป็นทางเข้า เป็นทางเข้านี่จะเป็น เหมือนมงกุฎเนาะมงกุฎหรือชฎาเนาะ ประตูทางเข้าปกติก็จะเป็นประตูธรรมดานะอันนี้จะเป็น เป็นชฎาหรือมงกุฎเนาะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง วัดทองนพคุณ นี่ครับ ศิลปะงดงามมากท่านผู้ชมนี่ไง นี่ด้านนี้ด้านนี้จะเห็นชัดกว่า เมื่อกี้ด้านหนึ่งมันพอดีมันติดตรงเขาก่อสร้างอยู่ติดเต็นท์อยู่แต่ตรงนี้ไม่ติด เนี่ยตรงนี้จะเห็นชัดว่าเป็น รูปพัดยศตาลปัตรเนาะ ก็จะมีหลายๆแบบให้ให้เราดู เนี่ยท่านผู้ชม วัดนี้ไม่มาไม่ได้นะเพราะว่า ดาราดังมาเราต้องมา มีดาราดังมาเราต้องมา <laughs> เนี่ยท่านผู้ชม เป็นเป็นตาลปัตรพัดยศเนาะนี่นี่ นี่ก็จะเป็นมงกุฎอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะเมื่อกี้ นี่ถ่ายรูปเจดีย์ให้ดูนี่ นี่จะเป็นรูป ฟ่านปิงปิงอีกแล้ว ฟ่านปิงปิง ฟ่านปิงปิงก็จะมาถ่ายตรงนี้ เนี่ย คือก็คือเจดีย์ตรงนี้แหละเนี่ยเจดีย์ตรงนี้ เจดีย์ตรงนี้เอง ส่วนรูปนี้ท่านผู้ชม รูปนี้ก็ฟ่านปิงปิงเหมือนกัน ก็จะเป็นอันโน้นนะเดี๋ยวจะถ่ายดูจะเป็นอันนี้นี่นี่นี่ ก็จะเป็นบนนี้นะนี่ประมาณนี้นะเนี่ย ก็อยู่น่าจะอยู่บริเวณนี้แหละ ฟ่านปิงปิง เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปด้านในเนาะ ไปกราบไหว้หลวงพ่อ ถ้าจำไม่ผิดชื่อของหลวงหลวงพ่อทองนะท่านผู้ชมหลวงพ่อทอง เดี๋ยวเรามาทำบุญก่อนดีกว่าท่านผู้ชม ทำบุญก่อน ลอดซุ้มพิชัยมงกุฎเสริมบุญบารมีเสริมมงคลชีวิต กราบหลวงพ่อทองเออถูกนะ พระอุโบสถ วัดทองนพคุณโอเค ตามนั้น ก็คือพระอุโบสถนั่นแหละท่านผู้ชม เขาบอกให้ลอดซุ้มตรงนี้ เนี่ยลอดซุ้มตรงนี้ จะเป็น เหมือนเป็นเป็นคล้ายๆว่าใส่มงกุฎเสริมบุญบารมีอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็เสริมมงคลชีวิตด้วยนะ กับหลวงพ่อทองด้านใน ด้านในจะชื่อหลวงพ่อทอง นี่ ซุ้มมหาพิชัยมงกุฎ เดี๋ยวจะลอดซุ้มแล้วนะท่านผู้ชม ซุ้มพิชัยมงกุฎ นี่ เดี๋ยวเรามากราบไหว้หลวงพ่อทองกัน นี่จะเป็นหลวงพ่อทองนะท่านผู้ชม หลวงพ่อทอง ด้านหลังจะเป็นผ้าม่านนะท่านผู้ชม ผ้าม่านแต่ว่าถ้าดูไม่ดีจะนึกว่าเป็นของจริงนะครับ จริงๆแล้วผ้าม่านตรงนี้จะเป็นภาพวาดนะ แต่เขาวาดได้เหมือนมาก วาดได้เหมือนผ้าม่านจริงมากจนบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นผ้าม่านจริงนะ จริงๆแล้วเป็นผ้าม่านปลอมนะเป็นเป็นผ้าม่านภาพวาด ถ้าดูเผินๆจะนึกว่าเป็นเป็นผ้าม่านจริงๆเนาะท่านผู้ชมเนี่ยดูสิ และเพดานด้านบนจะเป็นพื้นสีดำนะ พื้นสีดำแล้วก็มีเป็นดอกลายไทย สีแดงส้มอะไรประมาณนี้เนาะก็จะสวยไปอีกแบบนึง ศิลปะงดงามอีกแบบนึง เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นภาพวาดต่างๆนะฮะ เหมือนสัตว์หิมพานต์อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆน่าจะเป็นเรื่องไอ้อะไรนะ พระพุทธเจ้าเนาะ ประมาณนี้ พระเวสสันดรอะไรประมาณนี้ เออด้านนี้ก็สวยท่านผู้ชมอันนี้เป็นผ้าม่าน ผ้าม่านที่วาดเอานะ ขอบคุณครับ กำลังดังวัดนี้กำลังดัง
ค่ะ
วัดนี้กำลังดัง
แต่ว่ายังไงมีคนมาเนี่ยดีใจ
ดีใจใช่ไหม
เราเป็นลูกวัดแล้วเราดีใจ
ครับผม
แล้วตรงเข้าไปนี่จะมองมันจะมีแมวขาวมณีนะคะตรงประตูอะค่ะ
อ๋อ ข้างข้างในโบสถ์มีอะไรนะคุณยาย
แมวขาวมณีค่ะตรงประตูโบสถ์ค่ะเดี๋ยวมองเวลาเข้าไปแล้วมองเข้ามานะคะ
แมวขาวมณี เป็นภาพวาดเหรอครับ เป็นภาพวาดหรือเป็นอะไร
เป็นภาพวาดสมัยโบราณเลยค่ะ
อื มอ๋อคุณยายอยู่ที่นี่เหรอครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วอายุ
ค่ะเจ็ดสิบแปดแล้วค่ะ
เจ็ดสิบแปดแล้วเหรอโอ้ยยังสาวๆอยู่เลย
นี่ทำของจะถวายพระพระมาสอบ
นะ
พวกจิตอาสาเข้ามาประชุมก็เลยอาศัยพี่ๆเขาวันนี้
อ๋อ ชื่อชื่อคุณยายอะไร
ค่ะ
คุณยายอะไร
อ๋อฉันชื่อยายนิดอะค่ะ
ยายนิดอ๋อ
ค่ะ ใครๆก็เรียกยายนิด
แมวแมวขาวมณีใช่ไหม
ค่ะ พอเข้าประตูโบสถ์เดี๋ยวจะมองมาทางนี้จะเห็นนะคะ
เหรอ ผมจะเจอไหมเนี่ยผมเข้าไปดูรอบหนึ่งก่อน
เข้าไปดูเลยค่ะ
ไหนคุณยายพามาดูหน่อย
เสียงเหมือนแมวร้องเลย
เออเสียงมันแมวร้อง ไหนแมวขาวอ๋อนี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อนี่
ฉันไหว้ทุกวันขอให้ฉันแข็งแรงอยากทำ
สาธุอันนี้แมวขาวมณี
ค่ะ
มัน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 เป็นยังไง
เป็นของโบราณนะคะ
ของโบราณใช่ไหม อ๋อนี่ไง
สวยนะคะ
นี่มาดูแมวขาวมณี
ค่ะ
คุณยายเขาพามาดูคุณยายที่วัดชื่อคุณยายนิดใช่ไหม
ค่ะ
คุณยายนิดคุณยายนิดพามาดูนี่แมวขาวมณี
ค่ะ
ใครมาวัด
คนมาจะไม่รู้อะค่ะ ตอนนี้เรา
ใช่ใช่ผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ แล้วตอนนี้แบบเราอะ
เออใครมาวัดนี้ต้องมานะ
เราอยู่ข้างล่างเราก็ไม่มองนะคะ
เออแมวขาวมณี
บังเอิญจริงแล้วบ้านเรามัน
เป็นภาพวาดโบราณเนาะแล้วก็มีเป็นผ้าม่าน
สมัยรัชกาลที่สี่นะคะลูก
รัชกาลที่สี่เนาะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณคุณยายมากครับ
แล้วรูปรูปพวกนี้นะคะเนี่ยมันน้ำบ้านเราข้างล่างอะมันเป็นอ่างกระทะน้ำมันซึมขึ้นมาภาพวาดเราชำรุดหมดเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วคุณลุงซ่อมเป็นสิบสิบปีเลยนะคะทำ
เหรอ วัดนี้ก็นานแล้วสิเนี่ย
ก็หลายร้อยปีแล้วค่ะ
อยุธยา
ไม่ถึงมั้ง
อยุธยาใช่ไหมคุณยาย
ไม่ประมาณรัชกาลที่สามที่สี่
รัชกาลที่สามที่สี่เนาะ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็น่าจะเป็น
แต่วัดเราสวยนะคะ
อ่าน่าจะเป็น
ประตูโบสถ์ของเราหนึ่งในประเทศไทยอะ
หนึ่งในประเทศไทยใช่ไหม
ค่ะ
นี่ผมจะไปลง YouTube นะเนี่ยผมมาถ่ายลง
ค่ะ
YouTube โดยเฉพาะเลย
แล้วไม่ไม่มีนะคะวัดไหนที่ว่าถึงวัดเราจะเล็กแต่วัดเราสวยอะค่ะ
อ๋อ
ภูมิใจจริงๆยิ่งถ่าย
ภูมิใจเนาะ
สูงๆยิ่งสวยนะคะ
สวยสวยสวย ขอบคุณคุณยายมากนะ
ค่ะ
ครับ
ดีใจอะค่ะ มีคนมาอย่างนี้ยิ่งดีใจ
ครับผม ก็จะมาเรื่อยๆแหละ <laughs>
ค่ะ
ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาพาเที่ ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาต้าพาเที่ยว เที่ยวจริงๆ
คลิปนี้ตาต้าพาเที่ยวก็พาทุกท่านมาเที่ยว วัดทองนพคุณนะครับ ที่คลองสานนะครับ อยู่ใกล้ๆไอคอนสยามนี่เองไอคอนสยาม เนี่ยเดินมานิดเดียวนิดเดียว ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย